ของผมร้านต้นอะไรแต่งโพธารามนะครับผมวันนี้มาถ่ายรูปกันอีกแล้วครับกับพี่อาร์มกล้องซิ่งนะ นี่ก็จะมีคันนี้มารีวิวนะครับผมเป็น 125 S ดิจิตอลนะครับเป็นหน้าแหลมนะครับผมตัวอ้ำพัชราภาตรงรุ่นนะสีตรงรุ่นเลย นี่ครับเดี๋ยวไปดู insert กันครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ชุดบนนะครับผมมีปั๊มบนอิตาลีนะครับผมเบอร์15ก้านสั้นนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 8,800 นะครับผมแล้วก็มีประกับ IM mini ตัวนี้อยู่ 1,100 พร้อมสายพร้อมข้องอพร้อมน็อตนะครับผมแล้วก็ปลอกแฮนด์อาริเต้ อันนี้อยู่650กระปุกชา650ฝาเอ็น ไลออนนะครับผมอยู่ 1,700 นะครับผมชุดนี้ชุดบนนะ แล้วก็มีชุดเฟรม ไฟหน้าไฟท้ายอาร์ม แล้วก็เบาะกันตกนะครับผมไมค์ สวิกทุกอย่างที่เบิกอะครับตีว่า 20,000 บาทนะ แล้วก็มีบูทกึ่งมือ บูทตะกร้ากึ่งมือนะครับผมอันนี้อยู่ชุด350 บาท ชุดสายเป็นสายเอิญนะครับผม ชุดสายเป็นสายเอิญนะครับใส่วาปดนะครับผมวาปดแดง ชุดนี้ก็อยู่ประมาณ 3-4 พันบาทนะครับสายนะ ข้างบนเขาลูกค้าก็เน้นว่าให้ใส่แบบอย่างนี้ นะครับ เป็นข้อต่ออย่างนี้นะครับผมแล้วก็ใช้ตัวหนอนเลดกลึงนะครับ ทิ่มลงมาอย่างนี้แล้วก็ลงมา ชุดล่างเป็นปั๊มซีพอร์ตโกไลพร้อมขาตัดนะครับผมจับด้วยน็อตนคมนะกึ่งมือไอ้น็อตนคมธรรมดาไม่ได้กึ่งมือ จานเป็น จานดอกไม้นะครับ ไส้ดำนะครับผม ล้อเป็นโมลาดรางน้ำนะครับผมชุดล้อก็มีดุมที่ลวดล้อยางเนี่ยชุดนี้อยู่ 5,000 กว่าบาทนะครับผมดุมเบิกนะ ที่ลวดโยโกล้อเป็นโมลาดสเปน 1.2 นะครับ แล้วก็ยาง IRC Maxing นะครับ ยาง IRC Maxing หน้าหลังเป็นเบอร์200นะครับผม ปั๊มโกไลบวกขา ปั๊มโกไลบวกขาอยู่ประมาณ 6,000 6,800 เอ้ย 6,300 6,400 นะครับปั๊มโกไลพร้อมขานะอยู่ 6,300 6,400 นะครับผม แล้วก็บอกโชคหน้านี่ก็บอกโชคเบิกนะครับอยู่พร้อมแกนอยู่ 2,500 นะครับ แล้วก็มีบูทล้อหน้านะคมแกนล้อหน้าคม วัดจานนะครับผมนะคม ก็ชุดน็อตก็ตีเลยคร่าวๆเลยแบบทั้งคันอย่างนี้ก็ประมาณ 6,000 7,000 นะครับ นี่ น็อตนคมทั้งคัน นี่ทั้งคันเลยนะครับน็อตนคมทั้งคันเลยนี่ แล้วก็ใส่นคมนะครับผมส่วนชุดหลัง ก็มีกันตก แล้วก็มีบูทกันตกนะครับ บูทกันตกนี้ของนคมอยู่ชุด400น่าจะประมาณ400 บาทนะครับผม นี่ ก็มีโช้คโชว่าแท้นะครับตัดเหล็กอันนี้ ญี่ปุ่นดิบนะครับผมทำแค่บิวสีสปริงอันนี้อยู่คู่ละ8-9 พันนะครับ คู่นี้อยู่8-9 พันนะ แล้วก็มีน็อตจับโช้คครับนคม ถังปลานคมตัวตั้งนคมมือลิงเป็นเขี้ยวหมูของงานหนุ่ย นะครับหนุ่ยเลสซิ่งนะ แล้วก็จับด้วยน็อตนคมใส่เบรกนคม ตัวปรับนคมนะครับ นี่ พักเท้านี่ก็เป็นพักเท้าเบิกใส่พักเท้าฮันเยเต้นะครับ สลักเป็นของนคมเหมือนกันนี่แปลงลั่นๆนะครับ แล้วก็มี แกนขาตั้งคู่งานกึ่งมือนะครับผม ฮะ แล้วก็พักเท้านี่เบิกพร้อมพักเท้าฮันเยเต้เนี่ยอยู่ประมาณ พร้อมน็อตนี่ด้วยนะพักเท้าฮันเยเต้น็อตแล้วก็สเตย์นี่อยู่ประมาณ 2,000 นิดๆนะครับ 2,000 หน่อยๆ ก็จะประมาณนี้ สุดท้ายไฟท้ายก็เบิกนะครับ เบิกทั้งคัน นี่แล้วจับก็จะประมาณนี้ ฮะ บางโซ่นี่ก็เบิกนะครับผมจับด้วยน็อตนคมนะบางโซ่นี่บนล่างเนี่ยเบิกนะครับจับด้วยน็อตนคมแล้วก็ใส่อุด บางโซ่เลสอันนี้ลูกค้าซื้อมาน่าจะงานได้ซี ครับนี่พักเท้าแปลงด้านทั้งซ้ายทั้งขวาเลย แล้วก็ปาดชุดบางโซ่ปาดนะครับผมที่ผมได้ทำมาขายก็ชุดละ1,100นะครับ นี่อย่างนี้ใส่ยางกันรอยให้ด้วยนะครับผม ชิดๆเลยสวยๆเลยนะครับผมไม่โดนนะ ฮะ <coughs> นี่ก็มีประมาณนี้เพราะเครื่องลูกค้าส่งทำอยู่ นะครับผม ลูกค้าส่งทำเครื่องที่ร้านช่างแถวบ้านอยู่นะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้ แต่สภาพที่ร้านเราก็โดยรวมก็จะประมาณนี้ครับผม ก็ถ้าใครสนใจจัดสภาพนะครับผมก็ทักมาได้ที่ร้านต้นอะไหล่แต่งโพธารามนะครับผม หรือเฟซต้นอะไหล่แต่งเฉยๆก็ได้นะครับผม ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ร้านผมด้วยนะครับ นี่โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ